สิ่งแวดล้อมรอบตัวฉันสวัสดีค่ะน้องๆฟังชื่อแล้วน้องๆหลายๆคนอาจจะยังสงสัยว่าคืออะไรสิ่งแวดล้อมแล้วสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยอะไรบ้างไม่ยากเลยนะคะน้องๆเพราะสิ่งต่างๆรอบตัวเราเช่นห้องเรียนรถมอเตอร์ไซค์ถนน น้ำตกแม่น้ำทะเลป่าชายเลนเป็นสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นค่ะแต่สิ่งแวดล้อมที่น้องๆเจออยู่น้องรู้หรือเปล่าว่าอันไหนเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและอันไหนมนุษย์สร้างขึ้นเรามาติดตามเรื่องราวในคาบนี้กันค่ะเอวันนี้พลอยอยู่ที่ไหนนะ มีใครรู้บ้างคะให้หน้องเลือกดูจากภาพนะคะว่าตอนนี้พลอยอยู่ที่ไหนเรามาดูสิ่งที่อยู่รอบตัวพลอยกันนะคะน้องๆมีกระดานดำโต๊ะเก้าอี้หนังสือและดินสอสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งแวดล้อมคะ่ะ ในภาพนี้ล่ะคะเพลินกำลังอยู่ที่ไหนเอ่ยให้หน้องเลือกดูจากภาพนะคะว่าตอนนี้เพลินอยู่ที่ไหนเพลินกำลังอยู่ที่ริมทะเลลองดูสิคะน้องๆว่ารอบตัวเพลินมีอะไรบ้างรอบตัวชายหาดต้นไม้ทะเลภูเขาและหอย สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมเช่นกันนะคะแล้วภาพนี้พัดอยู่ที่ไหนคะให้หน้องเลือกดูจากภาพนะคะว่าตอนนี้พัดอยู่ที่ไหนพัดกำลังอยู่ในสนามเด็กเล่นน้องๆคงจะคุ้นเคยกันดีนะคะแล้วรอบๆตัวพัดมีอะไรบ้างนะ มีใครรู้บ้างคะสิ่งที่อยู่รอบๆตัวพัด์ประกอบด้วยเครื่องเล่นต้นไม้ดอกไม้ลูกฟุตบอลทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งแวดล้อมเช่นกันคะ่ะน้องๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันคือประเภทที่หนึ่งสิ่งว่าลอมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นทะเลแม่น้ำภูเขาป่าไม้สัตว์น้ำตกป่าชายเลนเป็นต้น ประเภทที่สองสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นเช่นรถยนต์เก้าอี้ดินสอลูกฟุตบอลบ้านถนนโรงงานเป็นต้นค่ะ ช่วยคให้น้องๆลองช่วยกันคิดและแยกแยะสิ่งแวดล้อมรอบตัวน้องๆมีอะไรบ้างเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้น น้องๆรู้ไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติบางชนิดใช้แล้วอาจหมดไปได้เช่นป่าไม้เพราะเรามีการตัดไม้ทำลายป่ากันมากขึ้นและถ้าเราไม่ช่วยกันปลูกป่าเพิ่มเติมหรือใช้อย่างประหยัดป่าไม้ก็จะลดน้อยลงและหมดไปเราจึงต้องมีการปลูกต้นไม้ทดแทนในส่วนที่เราได้ใช้ไปเพื่อให้ป่ามีไม้เยอะเหมือนเดิมค่ะ เอาละค่ะน้องๆได้ทราบถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัวแล้วน้องๆคงจะสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวน้องภาพใดเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและภาพใดคือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นเรามาร่วมสนุกกันอีกสักกิจกรรมนะคะ ใช้เดียวตอนเพราะเราคู่กันให้น้องๆจับคู่สิ่งต่างๆต,ต่อไปนี้ว่าข้อใดเป็นสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติและข้อใดเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น 1. น,นาฬิกา 2. ถนน 3. แม่น้ำ สป่าไม้ 5. โรงเรียนเอาละค่ะน,น้องๆตอบอะไรกันบ้างคะ มาดูซิว่าตอบถูกต้องกันหรือเปล่าข้อที่หนึ่งนาฬิกาเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเพราะมนุษย์เป็นผู้ประดิษฐ์นาฬิกาเพื่อใช้บอกเวลาข้อที่สองถนนเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเพราะมนุษย์เป็นผู้สร้างถนนเพื่อใช้ในการอำนวยความสะดวกในการเดินทางข้อที่สาม แม่น้ำเป็นสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติเพราะแม่น้ำเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติมนุษย์เป็นเพียงผู้ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติข้อที่สี่ป่าไม้เป็นสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติเพราะป่าไม้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และยังเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำลำธารอีกด้วยค่ะ ข้อที่หโรงเรียนเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเพราะเป็นสถานที่ที่มนุษย์สร้างขึ้นไว้เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้และอบรมให้น้องๆทุกคนเป็นคนดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะน้องๆมีใครทำถูกบ้างไม่ยากเลยใช่ไหมคะประเภทของสิ่งแวดล้อมเรามีหลักการจำง่ายๆก็คือสิ่งไหนที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็จะเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นรถยนต์บ้านห้องครัวเป็นต้นแต่ถ้าสิ่งไหนที่มนุษย์ไม่ได้สร้างแสดงว่าสิ่งแวดล้อมนั้นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะเช่นแม่น้ำทะเลภูเขาน้ำตกป่าไม้เป็นต้นสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ